สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเหรียญหลวงปู่ไต้ฮงโซจือนะครับ ปี 2529 นะครับ เป็นเหรียญป้องกันภัย ไล่ภูตผีปีศาจนะครับ เหรียญนี้เพื่อนผมได้เอาไปใช้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เป็นมีอาชีพขับรถนะครับ ส่งของนะครับ เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อครับ เรื่องพงเรื่องผี ได้เหรียญนี้ไปก็ทำให้แคล้วคลาดบ่อยๆนะครับ นอนหลับฝันดีทุกคืนนะครับ เหรียญหลวงปู่ไต้ฮงโซจือนะครับ สร้างที่มูลนิธิตงเซ็งเซ็งตึงหาดใหญ่นะครับ ปี 2529 นะครับ เหรียญใหญ่กรรมการนะครับ ลงยาสีสันสวยงามนะครับ เหมาะแก่การบูชาและสะสมนะครับ ปี 2529 นะครับ วันนี้พาหลวงปู่มาถ่ายแบบนอกสถานที่นะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่เคารพรักของเมืองหาดใหญ่นะครับ นี่ที่ระลึกสวยเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ปี 2529 นะครับ เหรียญใหญ่ลงยา อย่าลืมกดติดตามช่อง masongduu นะครับ เดี๋ยวพาไปพบอีกหนึ่งเหรียญละกันนะครับ ครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆ กับหนึ่งเหรียญที่เก็บไว้นานมากแล้วนะครับ ประมาณ 10 ปีนะครับ ถึงจะได้นะครับ 10 ปี เหรียญศาลเจ้าซำซัวก๊กอ้วงนะครับ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สร้างปี 2556 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเทพเจ้าจีนนะครับ ซำซัวก๊กอ้วงนะครับ ทำเพื่อแจกลูกหลานนะครับ เพื่อไว้พกติดตัวป้องกันภัย ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ค้าขายดีนะครับ ซำซัวก๊กอ้วงนะครับ เหรียญศาลเจ้าซำซัวก๊กอ้วง ปัจจุบันนี้ตั้งอยู่นะครับ ที่บ้านบางหยีนะครับ อยู่เลียบคลองเลยนะครับ คลองนี้ก็จะไปทะลุออกทะเลนะครับ เป็นน้ำคลองที่ของชลประทานนะครับ นี่เหรียญค่อนข้างสวยนะครับ แกะมาสวยเลยนะครับ เหรียญที่โชว์เป็นเนื้อทองฝาบาตรนะครับ สร้างจำนวน 4,000 เหรียญนะครับ พิมพ์ทรงสวยมากนะครับ นี่พิมพ์ทรงศาลเจ้าซำซัวก๊กอ้วงนะครับ หาดใหญ่ปี 56 นะครับ ส่วนหน้าปากก้าจะมี 200 เหรียญนะครับ แจกผู้ช่วยงาน แจกกรรมการนะครับ ผู้ช่วยงานที่ร่วมปลุกเสกนะครับ ศาลเจ้าก็หาไม่ยากเลยนะครับ